ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรเรามักจะได้ยินหรือพบเห็นกันอยู่เป็นประจำตามข่าวหรือโลกโซเชียลต่างๆนะครับว่าเพื่อนบ้านในหมู่บ้านหรือบ้านใกล้เรือนเคียงมักจะทะเลาะวิวาทกันเกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถ ถนนในโครงการของหมู่บ้านต่างๆนั้นนะครับกฎหมายตามพรบจัดสรรที่ดินนั้นถือเป็นทางพระราชจำยอม ของหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนใดหรือไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือเจ้าของโครงการหรือนิติบุคคลบ้านจัดสรร ไม่สามารถที่จะนำเอาถนนหนทางที่กลับรถในหมู่บ้านต่างๆนั้น ไปทำประโยชน์อย่างอื่นให้พระราชจำยอมลดน้อยถอยลง เราจะพบเห็นในหมู่บ้านจัดสรรนะครับว่ามีคนมาจอดรถที่หน้าบ้าน ของตัวเองหรือไปจอดรถที่หน้าบ้านของคนอื่น อาจจะมีมาจากหลายสาเหตุก็คือ 1 ไปต่อเติมที่จอดรถของตัวเอง ให้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น 2 ที่จอดรถของบ้านตัวเองก็มีแต่ไม่จอด อยากจะไปจอดหน้าบ้านไม่มีเหตุผลอื่นนะครับไม่อยากจอดในบ้านของตัวเองอยากจะใช้ที่จอดรถนั้นทำประโยชน์อย่างอื่น 3 ก็คือเห็นคนอื่นเขาจอดเราอยากจะจอดบ้าง 4 นะครับจอดเอาไว้เพื่อกันสิทธิ์เดี๋ยวคนอื่นจะมาจอดหน้าบ้านของเรา หรือในกรณีที่หมู่บ้านนั้นมีถนนแล้วฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านส่วนอีกฝั่งหนึ่งไม่มีบ้านคนอื่น เราก็เห็นว่าถนนมันว่างมันโล่งเราก็ไปจับจองไปจอดที่ตรงนั้นเลย นะครับโดยที่เราไม่ได้มองหรอกว่าการที่เราไปจอดขวางไว้นะครับบ้านคนอื่นเขาจะเลี้ยวหรือหักรถ ก็ไม่สะดวกนะครับ ประการต่อมาถนนในโครงการของหมู่บ้านต่างๆนั้นนะครับกฎหมายตามพรบจัดสรรที่ดินนั้นถือเป็นทางพระราชจำยอม ของหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนใดหรือไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือเจ้าของโครงการหรือนิติบุคคลบ้านจัดสรร ไม่สามารถที่จะนำเอาถนนหนทางที่กลับรถในหมู่บ้านต่างๆนั้น ไปทำประโยชน์อย่างอื่นให้พระราชจำยอมลดน้อยถอยลง อย่างเช่นที่กลับรถในหมู่บ้าน มีบ้านหลังใดหลังหนึ่งเอารถไปจอดเป็นประจำ เอาผ้ามาคลุม บางคนก็ทำต่อเติมหลังคาเข้ามาจากข้างบ้านของตนเอง แล้วก็ทำเป็นที่จอดรถประจำ อย่างนี้ ผิดกฎหมายหลายส่วนนะครับ อันดับแรก มาดูกฎข้อบังคับของนิติบุคคลบ้านจัดสรรก่อน หากเขามีกฎข้อบังคับห้ามไว้หรือเป็นจุดห้ามจอดโดยปกติก็เป็นจุดห้ามจอดอยู่แล้วนะครับท่านทำผิดกฎเขามีสิทธิ์ที่จะปรับยกรถนะครับหรือให้ท่านเสียสิทธิ์จากการที่ออกเสียงลงมติในข้อบังคับต่างๆในการประชุมสมาชิกได้ กับ2ก็คือ ที่จอดรถที่เป็นสโมสรที่จอดรถที่เป็นสระว่ายน้ำที่จอดรถที่เป็นสวนหย่อมสวนเด็กเล่น บางคนเห็นว่ามันว่าง รถมี2คันจอดบ้านเราได้คันเดียว เอาอีกคันหนึ่งไปจอดประจำเลยไปจอดเอาไว้นะครับคลุมเรียบร้อยบางคนก็ไปทำเพิงหลังคาไปซื้อเต็นท์4ขามาปักเรียบร้อยนะครับจองเป็นเจ้าของที่ทำไม่ได้ทั้งที่กลับรถและที่ที่เป็นสาธารณะส่วนกลางดังกล่าว เพราะที่ตรงนั้นเขาให้ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ไว้กลับรถ หรือไว้จอดรถเวลาไปทำกิจกรรมออกกำลังกายที่สโมสรหรือที่สวนหย่อมที่ใช้ร่วมกัน ถ้าท่านทำอย่างนี้นะครับอาจจะเข้าข่ายตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท และถ้าหากที่ที่กล่าวมาแล้วเป็นที่สาธารณะ ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ท่านก็จะมีโทษสูงขึ้นคือจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในทางแพ่ง หากท่านยังฝ่าฝืนอยู่ต่อเนื่อง แล้วมีการห้ามแล้ว นะครับผู้ที่จะฟ้องคดีในทางแพ่ง เพื่อให้ท่านหยุดกระทำการดังกล่าวได้ ก็คือ 1. นิติบุคคลอาคารชุด หรือนิติบุคคล บ้านจัดสรร 2. สมาชิกที่ได้รับความเดือดร้อนคนใดคนหนึ่งในหมู่บ้านก็ได้ นะครับการฟ้องคดีเป็นการฟ้องขอให้หยุดกระทำการ หากไม่ดำเนินการหยุดกระทำการ ศาลพิพากษาให้หยุดแล้วยังฝ่าฝืนคำบังคับของศาลหรือการออกหมายบังคับคดี นะครับผู้ที่ฟ้องคดีผู้เป็นโจทก์อาจยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ออกหมายจับให้ท่านปฏิบัติตามคำพิพากษาได้ นะครับจากคดีแพ่งก็กลายเป็นคดีที่ต้องถูกกักขังตามคำสั่งศาลเพื่อให้ท่านดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง ประการต่อมาที่น่าเป็นห่วงก็คือ ความผิดที่ท่านเอาตัวของกันศาสตร์ใส่หลังคาใส่โครงเหล็กหรือเอาเต็นท์มาวางมาครอบรถเพื่อจอดเป็นที่ประจำเป็นความผิดตามพระบัญญัติควบคุมอาคาร ซึ่งความผิดเหล่านี้เป็นการก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าพนักงานท้องถิ่นเขตเทศบาล มีสิทธิ์ที่จะมาออกคำสั่งให้ท่าน แก้ไขเปลี่ยนแปลง นะครับเสียให้ถูกต้องซึ่งอาคารเหล่านี้เป็นอาคารชนิดที่ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ เพราะไปทำลงในที่สาธารณะหรือที่พระราชจำยอมของหมู่บ้านต้องรื้อออกอย่างเดียว หากไม่รื้อออกแล้วฝ่าฝืนคำสั่งก็จะมีความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอีกข้อหาหนึ่ง ซึ่งความผิดฐานนี้มีโทษจำคุกและปรับและมีโทษปรับรายวันด้วย หากท่านไม่รื้อไม่ออกถอนช้าไปนับวันไปเรื่อยๆก็จะมีค่าปรับรายวัน บางคนถูกปรับ3ปี2ปีที่ไม่ยอมรื้อถอนออกแล้วมาส่งพนักงานอัยการฟ้องคดีอีก 2-3 ปีเสียค่าปรับเป็นแสนก็มี นะครับตามประสบการณ์ที่อัยการดำเนินคดีฟ้องร้องเรื่องนี้มานะครับเพราะฉะนั้นการจอดรถในหมู่บ้านโครงการจัดสรร หลักนะครับจอดในบ้านของตนเอง และจอดหน้าบ้านของตนเองก็ต้องดูว่าไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นในการเข้าออกหรือขับขี่ไปมา จอดต้องไม่กีดขวางการจราจรต้องไม่ขัดต่อกฎกติกาของหมู่บ้านหรือจุดที่ห้ามจอด นะครับและต้องไม่ยึดที่สาธารณะที่ประชาชนในหมู่บ้านใช้ร่วมกันเป็นที่จอดประจำของเราเอง ไม่จอดในที่กลับรถซึ่งเป็นที่ที่ใช้ร่วมกัน นะครับ หากท่านมีปัญหาทางกฎหมายต้องการจะปรึกษาหรือขอรับคำแนะนำ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุด หรือสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัด ได้ทั่วประเทศหรือโทรศัพท์ปรึกษาปัญหากฎหมายสายด่วน 1157 อัยการช่วยได้ครับ